สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้เฮาจะแก๋งบ่าน้ำแก้วกั๋นนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นบ่าน้ำแก้วในสวนเฮานี่แหละเจ้า บ่ค่อยงามเต้าใดเนาะ แต่ก็ออกลูกพอหื้อได้กิ๋นนะเจ้า อันจะเก็บดอกไปตวยเนาะ อันนี้ก็หน่วยของเปิ้นนะเจ้า เห็นเครือแค่นี้นะเจ้า ออกหน่วยหื้อสามสี่ลูกแล้วนะเจ้า อันนี้อันก็จะเก็บไปสักลูกสองลูกเนาะ ฟักแก้วหน้าแล้งก็ประมาณเนี้ยนะเจ้า จะบ่ค่อยงามเต้าใดเนาะ จะต่างกับหน้าฝนนะเจ้า อาจจะบ่ใช่ฤดูกาลของเปิ้นเนาะ ฟักแก้วนี่ชอบน้ำฝนนะเจ้า แต่ถ้าเยอะเกินไปก็เดสโมเร่นะเจ้า อันนี้ก็เก็บเสร็จเรียบร้อย ไปดูแม่แก๋งบ่าฟักแก้วกั๋นนะเจ้า อันนี้เฮาก็เก็บมาได้สองลูกเนาะ กับผักอีตู่นะเจ้า เอาบ่าน้ำแก้วมาหั่นมาซอยนะเจ้า บ่าน้ำแก้วหนุ่มนี่เลย บ่ต้องปอกเปลือกนะเจ้า เพราะเปลือกมันนิ่มเนาะ จะแตกต่างจากไอ้ฟักแก่นะเจ้า ฟักแก่เฮาจะปอกเปลือกหื้อก่อนนะเจ้า เปลือกมันแข็งเนาะ ส่วนบ่าฟักแก้วหน่อมหรือบ่าน้ำแก้วหน่อมเนี่ยก็บ่ต้องปอกนะเจ้า หั่นเสร็จเรียบร้อยก็เอาป๋ามาย่างมาจี่นะเจ้า อันนี้เป๋นป๋าช่อนเนาะ ไปดูเครื่องแก๋งนะเจ้า ใส่พริกหนุ่มลงไป ตามด้วยกระเทียมนะเจ้า ใส่ลงไปเลยเนาะ หอมแดงนะเจ้า กะปิเนาะ ป๋าฮานี่ใส่เยอะหน่อยนึ่งนะเจ้า ตามด้วยผงชูรสนะเจ้า ผงนัวเนาะ แล้วก็มาโขลกให้ละเอียดนะเจ้า เรียบร้อยก็ย้ายไปหน้าเตาได้เลยนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปนะเจ้า ตักเครื่องแก๋งตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไปเนาะ ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า รอหื้อมันเดือดบะลดบะลดก็เอาบ่าน้ำแก้วใส่ลงไปนะเจ้า บ่าน้ำแก้วก็คือฟักทองเฮานี่แหละเจ้า ตังเหนือฮ้องบ่าน้ำแก้วนะเจ้า บางบ้านก็ฮ้องฟักแก้วนะเจ้า อันนี้ก็กดหื้อจมน้ำนะเจ้า กำเดียวก็สุกแล้วนะเจ้า บ่าฟักแก้วหน่อมนี่สุกง่ายนะเจ้า ฟักใก้สุกก็แกะป๋าจี่ใส่ลงไปเลยเนาะ ป๋าจี่นี่ก็สุกพอประมาณนะเจ้า บ่ได้สุกจ๋าเนาะ เพราะเฮาต้มมาแก๋งก็จะสุกแหมรอบนึ่งนะเจ้า ใส่ทีหลังนะเจ้า อันเนื้อป๋าจะเละเนาะ แกะป๋าใส่ลงไปเลยนะเจ้า รอป๋าสุกสักกำนึ่ง ฟักแก้วเปื่อยก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็เดี๋ยวเฮาก็ใส่ใบแมงลักหรือผักอีตู่นะเจ้า แก๋งบ่าน้ำแก้วนี่ก็ใส่ผักอีตู่นี่จะหอมนะเจ้า ตี้บ้านฮ้องก้อมก้อนะเจ้า ปี้น้องไทยอีสานเฮาฮ้องผักอีตู่เนาะ ส่วนคนไทยเรียกใบแมงลักนะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แก๋งบ่าน้ำแก้วนะเจ้า ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ หอมซอดๆ เลยเจ้า หอมใบแมงลักนะเจ้า